สวัสดีครับอาจารย์โมเดล
ค่ะ
พอดีว่าผมมีข้อสงสัยครับ
อืม
ถ้าเราจะปลูกบ้านเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ปลูกบ้านเลย แต่เราก่อแท่นตั้งศาลแบบนี้เนี่ย ได้ไหมครับ ก่อรอไว้เลย แล้วก็ค่อยปลูกบ้าน
โหพระเจ้าจอร์จอันนี้ขอเลยนะ กฎเหล็กเลยค่ะ อย่าทำค่ะ เพราะตั้งแต่อาจารย์ออกทำงานมา ถ้าคุณตั้งศาลก่อนปลูกบ้าน บ้านคุณจะปลูกไม่เสร็จ อันนี้คือสถิติเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เอ่อเรายังไม่รู้เลยค่ะว่าเจ้าที่องค์นั้นเป็นใคร แล้วต้องมีหรือไม่ต้องมี หลายๆบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันหนักมากว่าพอลูกสาวมาเห็นลูกชายมาเห็นบอกแม่ หนูไม่เอาศาลนะ หนูไม่อยากมี หนูจะทำเป็นสวนเด็กเล่นให้ลูก ก็จะทะเลาะกันก่อนเข้าบ้านใหม่ ดังนั้นจำไว้เลยนะคะว่า ถ้าคุณยังปลูกบ้านไม่เสร็จ อย่าตั้งศาลเลยค่ะ โดยเฉพาะทำแบบนี้ไม่เอาเลย นี่นะคะ แบบนี้คือไม่เอาเลย ไม่ให้ทำเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะตั้งศาลขนาดไหนก็ตาม อาจารย์ไม่แนะนำให้คุณทำใหญ่โตโออาขนาดนี้นะคะ ไม่แนะนำเลยมันกินพื้นที่มากเกินไป ดังนั้นเอาเป็นว่าถ้าคุณจะมีการตั้งศาลหรืออะไรก็ตาม โทรหาอาจารย์เพื่อขอคำแนะนำก่อนนะคะ เพราะบอกเลยว่าของอย่างนี้อย่าทำเล่นนะ ถ้าทำดีรวยเลยนะคะ แต่ถ้าทำไม่ดีก็มีเรื่องเหมือนกันนะคะ
ตกลงแล้วถ้าเราจะสร้างบ้านเนี่ย เราไม่ต้องปลูกศาลก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ให้ทำค่ะ ให้คุณปลูกบ้านให้เสร็จ ให้คุณออกแบบบ้านให้เสร็จ จัดสวนให้เสร็จ อยู่ไปสักปีหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ยังไม่ต้องรีบมีศาล ถ้าอยู่สักหนึ่งปีแล้ววันที่เราขึ้นบ้านใหม่เราบอกตาจ๋ายายจ๋า ถ้าหนูอยู่แล้วหนูร่ำรวยหนึ่งปีหลังจากนี้หนูจับเงินแสนเงินล้านนะ เดี๋ยวหนูตั้งศาลให้อย่างนี้ก็ได้นะ คุณยังไม่ต้องรีบตั้งนะคะ ดังนั้นแล้วการสร้างแท่นรอแบบนี้ก็ไม่ไม่โอเคเลยสำหรับอาจารย์โมเดล ถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะคะ เข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า
ฮวงจุ้ยกับอจุดมังกร
และอีกเพจหนึ่งก็คือ
ตำราโบราณกับอจุดมังกรนะครับ
หรือโทรตรงที่เบอร์
ศูนย์ หก สอง เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก เบอร์อาจารย์โมเดล และเบอร์อาจารย์ลิตาคือ
ค่ะ
ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หก หนึ่ง หก สอง แปด นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนติดตามและรักอาจารย์นะคะ